ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ OPPO Reno12 5G ครับ เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง OPPO นะครับ เป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่คนให้ความสนใจเยอะมากๆ และก็ขายดีมากๆของทาง OPPO เลยนะครับ ในครั้งนี้ผมมีโอกาสได้เครื่องมา ก็อยากจะนำเข้ามาลองเล่นเกม ลอง test เกมให้ทุกคนดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม Free Fire Max ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ก่อนจะเล่นก็ให้ทุกคนดูคะแนน AnTuTu ของเขาหน่อยแล้วกัน ตัวนี้ผม test ออกมาแล้วก็ได้ที่เกือบจะ 700,000 เลยนะครับ เพราะว่าตัวชิปของเขาเนี่ยจะเป็นตัว Dimensity 7300 Energy นะครับ ก็ถือว่าแรงครับผม มาพร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลย ตรงนี้นะครับก็จะมี Hyper Boost เพื่อเป็นการเปิด Engine เกมนะครับผมก็เร่งเครือข่ายเร่งแรมเร่ง CPU GPU นั้นเหมาะต่อการเล่นเกมเนาะแล้วตรงนี้นะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือช่วยมีโหมดให้ปรับนะครับ เนี่ยบันทึกหน้าจอถ่ายภาพหน้าจอได้เพิ่มประสิทธิภาพได้นะครับ แล้วก็ ระบบเปลี่ยนเสียงมีครับผมมีมาให้ใช้งานเลยเนาะ โอเค เข้าเกมมาได้เร็วมากๆเลย แน่นอนตัวเกมเป็นเกม Free Fire Max นะครับผมก็จะปรับสุดทุกอย่างแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะไหวแค่ไหนนะครับ ขอเล่นเป็นทีมแล้วกันจะได้มีเพื่อนดึง ราคาค่าตัวเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า OPPO Reno12 5G นะครับ ก็มีวางจำหน่ายด้วยกัน ในส่วนของตัว OPPO Reno 12 Series 5G เนี่ยวางจำหน่ายด้วยกัน 3 รุ่นนะครับ จะมีตัว OPPO Reno 12 F 5G อันนั้นเป็นตัวเริ่มต้นขายอยู่ที่ 11,999 บาทเนาะ แล้วก็ตัว OPPO Reno 12 5G ที่เราได้เครื่องมาในครั้งนี้เนี่ยจะมีวางจำหน่ายแยกออกมาเป็น 2 รุ่นย่อยนะครับ จะมีตัว RAM 12 ROM 256 กิกขายอยู่ที่ 14,999 บาท แล้วก็ตัว RAM 12 ROM 512 กิกขายอยู่ที่ 16,999 บาทครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวท็อปของเขาเลยก็จะเป็นตัว OPPO Reno 12 Pro 5G เนาะขายอยู่ที่ 19,999 บาทนะครับ ก็เลือกตามการใช้งานเลย ดังนั้นตัวนี้เนี่ยเป็นตัวกลางของเขาก็แน่นอนครับเป็น hero product เพราะว่าขายดีแล้วก็คนให้ความสนใจเยอะอยู่แล้วนะครับ ดีไซน์ตัวเครื่องสวยครับผม การใช้งานตัวกล้องให้มาครบเลย กล้องหน้าเซลฟี่ 32 เมกะพิกเซล กล้องหลัง 50 เมกะพิกเซล มีเลนส์มุมกว้าง มีเลนส์มาโครมาให้ใช้งานครับ ก็แน่นอนฟีเจอร์การใช้งานตัวการถ่ายเซลฟี่เอยการถ่าย portrait เอยเนี่ยเขาให้มาแบบอัดแน่นแล้วก็จัดเต็มอยู่แล้วเนาะ หน้าจอเป็นมือถือจอโค้งนะครับ ถ้าในตัว OPPO Reno 12F เนี่ยจะเป็นมือถือแบบจอเรียบธรรมดา แต่ถ้าในตัว OPPO Reno 12 5G Reno 12 Pro เนี่ยจะเป็นมือถือจอโค้งแบบนี้นะครับ ตัวนี้ไซส์ที่ได้หน้าจอมาเนี่ยก็อยู่ที่ 6.7 นิ้ว ความละเอียดเป็น Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz ครับ ถือว่าโอเคเลย แบตเตอรี่ก็ 5,000 มิลลิแอมเนาะ มาพร้อมกับชาร์จแบบ 80 วัตต์ครับ ชาร์จเร็วอยู่แล้ว ลำโพงคู่เสียงดังกระหึ่มครับ
เอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอ้โห ภาพแบบมาสวยใสมากครับผม มาลุยกันครับ โอ้ ขออนุญาตปิดเสียงแล้ว เพื่อนพาลงเลยอ่ะ ยังโหด จะอยู่ยอดรอดไหมล่ะเราเนี่ย ไปตามเพื่อนไปดีกว่า ตัวกราฟิกภาพคือสวยคือดีงามมากครับทุกคนเนี่ยโอเคมาก ฮึบฮึบฮึบ ไป
Hot drop. Stay alert.
วิ่งหาปืนแล้วครับผมวิ่งหาที่แอบก่อน โอเคโอ้โหเนี่ยชอบลั่นเพื่อนด่าหัวเอา มาได้เกาะ ได้ลูกซองมาครับผม โอ้ตัวภาพก็ สวยครับสวยสวยใช้ได้ ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา ตัวนี้ผมได้ลอง test ROV test PUBG Mobile ไปเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่อยากจะดู feeling ในการเล่น2เกมนั้นก็ย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยเนาะ ในครั้งนี้เป็นการ test ตัว Free Fire Max นะครับผม ตัวภาพตัวกราฟิกสวยครับรายละเอียดมาดีตัวละครคือโอเคดีหญ้า ภูเขาต้นไม้ตัวโทนภาพคือจอเนี่ยสวยใสมากครับทุกคน เป็นจอ AMOLED ครับ ถือว่าใช้ได้ครับถือว่าแบบโอเคเลย สำหรับคนที่แบบต้องการมือถือที่แบบ ชอบในเรื่องการถ่ายรูปเป็นหลักอยู่แล้วแล้วก็เล่นเกมบ้างนิดหน่อย performance บ้างนิดหน่อยตัวนี้ผมว่า โอเคเลยเนาะแล้วคนที่แบบเป็น แฟนคลับหรือว่าชอบสมาร์ทโฟนจากแบรนด์ Oppo อยู่แล้วเนี่ยเขาก็แบบโหไม่มีผิดหวังอยู่แล้วนะครับ ดีไซน์ตัวเครื่องสวยครับน้ำหนักเบามากตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่177กรัมเองนะครับถืออะไรต่างๆใช้งาน คือได้โอเคมาก เหมาะกับสาวๆที่แบบเอาไว้แบบ ถ่ายเซลฟี่ทำคอนเทนต์อย่างเงี้ยถ่ายรูปบ่อยๆนะถือไม่หนักมากนะครับ ทัดดีครับทัดดีกระโดดย่องๆเลยเนี่ยตัวรายละเอียดคือแบบต้นไม้อาคารต่างๆก้อนหินต่างๆคือสวยมากครับ นะครับทัดก็ดีติดมือดี ลองดูนะครับสำหรับคนที่สนใจอยู่ โอ้มีเก้าอี้แคมปิ้งอยู่ตรงนี้ด้วย2ที่ นั่งได้ไหม <laughs> ไม่ได้ แล้วเราจะวิ่งมาทำไมเนี่ยแต่ไม่เป็นไรเราอยู่ใกล้ๆวงอยู่ ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันเอา ลองวิ่งลองเทสให้ทุกคนดูประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ การดูตัวภาพตัวกราฟิกดูความลื่นไหลของเขานะครับ ไปวิ่งเข้าวงดีกว่าเรา ดูตานะครับผมตาเล็กก็ ฟุบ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  ฟุบ ทุกคนชอบไหมอ่ะ ผมว่าไม่ธรรมดานะ โอ้ยตกใจหมดเลยเรียบร้อย1คิวไปสิครับแตก1สวยพี่สวย โอ้โหของอย่างเยอะ ไม่เอาผมเอาปืนอันเดิมผมชอบปืนอันนี้ บอกเลย170นัดโอ้โห อย่างโหดด้วยเราเนี่ย โอเคโอเคไปด้วยไปด้วย ไม่รู้ซะแล้วพาใครไปเพื่อน เนี่ยครับตัวภาพตัวเอฟเฟกต์ก็สวยงามประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ทำมาได้ดีครับทำออกมาได้ดีมาก เสียงเราสามารถที่จะเร่งแบบ 300% แบบนี้ได้นะแต่เสียงมันดังมากเอ้ย ชนเลยเว้ยเฮ้ย แล้วผมจะยิงยังไงเนี่ยอ๋อออกจากรถแล้วก็ยิง ตายไปแล้วเนาะเอ้ยนั้นเพื่อนเรา ก็โอเคครับผม feeling ในการเล่นตัวเกม Free Fire Max เป็นยังไงบ้าง ยอมรับเลยนะครับว่าตัวภาพตัวกราฟิกเนี่ยคือเขาทำออกมาได้สวยได้ดีมากครับผมแล้วก็ feeling ในการเล่นลื่นไหล smooth ดี ความร้อนคุมได้ดีจัดการได้ดีครับน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยคือถือเล่นแล้วเบามือดีมากครับ ก็ ส่วนตัวผมเองผมมองว่าการเล่นเกม Free Fire เนี่ยคือเขาทำออกมาได้ดีแล้วก็สบายๆเลยนะครับดังนั้นใครที่สนใจเจ้า OPPO Reno12 5G อยู่หรือว่า อยากรู้ว่า feeling ในการเล่นเกม Free Fire Max เขาเป็นยังไงบ้างเนี่ยลอง test ให้ดูแล้วนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วกันเนาะก็โอเคดังนั้นคลิปนี้ผมขออนุญาตตัดจบไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเวลาในคลิปมันจะยาวจนเกินไปก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นการ test เกม1ชั่วโมงเนาะ ก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ